ทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า
กลับมาอีกครั้งกับความยิ่งใหญ่อลังการ เที่ยวสนุกทุกย่างก้าว เที่ยวงานฤดูหนาวลพบุรี ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคมนี้ ณ สนามโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย เลือกชม เลือกซื้อสินค้าจากโรงงานผลิตสินค้าโอท็อปจากทุกภูมิภาค สวนสนุกสุดมัน ตื่นตา ตื่นใจ มินิมอเตอร์โชว์ สนุกสุดมัน คอนเสิร์ตยอดฮิต ลิเกสุดฮอต ยี่สิบแปด พฤศจิกายน คอนเสิร์ตแอลกอฮอล์
จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย
ลิเกคณะ คอนเสิร์ตน้องเอิร์ธฟอร์เอส ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนคอนเสิร์ตวาเลนไทน์ ลิเกคณะชัยมงคลศรีบัวทอง
คิดถึงใคร โว้
สามสิบ พฤศจิกายน คอนเสิร์ตมหาหิง
จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้วจะบอกให้รู้ว่าฉัน
ลิเกคณะไพศาลเพียรศิลป์หนึ่งธันวาคมคอนเสิร์ตลำไยไหทองคำ ลิเกคณะ
ทุกอย่างก็คือแฟน
สุภโชติวงศ์สุวรรณสอง ธันวาคมคอนเสิร์ตทรีแมนดาวลิเกคณะธงธงสามธันวาคมคอนเสิร์ตแรปโย
แต่บ่มีสิทธิ์ควงแข น เปิด โตเป็นคน ของใจ
ลิเกคณะสิงห์เสงี่ยม สี่ ธันวาคม คอนเสิร์ตปูพงศิษฐ์ ลิเกคณะพิเชษประเสริฐพร ห้า ธันวาคม คอนเสิร์ตทิลลี่เบิร์ด ลิเกคณะบุญส่งธงชัย หก ธันวาคม คอนเสิร์ตปู่จานเคนน้อย ลิเกคณะสิทธิพรวันเพ็ญ อย่าลืมเที่ยวสนุกทุกย่างก้าว เที่ยวงานฤดูหนาวลพบุรี ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคมนี้ ที่สนามโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย พลาดไม่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำอยู่กับผมกิตติเด็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ครับนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีร่วมกิจกรรม Kick off โครงการลพบุรีเมืองสะอาดโดยร่วมกับทุกภาคส่วนทางภาครัฐภาคเอกชนประชาชนและจิตอาสาพร้อมใจกันร่วมทำความสะอาดสถานที่ราชการสถานที่ท่องเที่ยวสถานศึกษาศาสนสถานสถานประกอบการและสวนสาธารณะครับ เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick off โครงการลพบุรีเมืองสะอาดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยทหารตำรวจผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากโดยมีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนำเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย โดยนายสุภพิมิตร เปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี กล่าวรายงานว่า ตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้ออกตรวจเยี่ยมในพื้นที่และได้ร่วม ประชุมกับส่วนราชการ อำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ได้รับฟังปัญหาความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง และความไม่สะอาดของสถานที่ต่างๆ รวมทั้งได้รับรายงานผ่านสื่อมวลชน และประชาชนเกี่ยวกับปัญหาขยะมูลฝอยที่ตกค้างมานาน ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิต ความเป็นอยู่ของประชาชนโดยทั่วไป ประกอบกับแผนพัฒนาจังหวัดลพบุรี ห้า ปี ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกำหนดประเด็นยุทธศาสตร์ที่ สาม พัฒนาเมืองสะอาด โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ สถานที่ราชการ สถานศึกษา ศาสนสถาน สถานประกอบการ สวนสาธารณะ ถนน ลำน้ำ ตลาด หมู่บ้านชุมชน และบ้านเรือน ซึ่งต้องร่วมกันทำให้เกิดความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย เอื้อต่อการอยู่อาศัย ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดมากขึ้น ส่งผลรายได้ของประชาชน และกระตุ้นเศรษฐกิจให้จังหวัดลพบุรีเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย จังหวัดลพบุรีได้จัดทำโครงการลพบุรีเมืองสะอาด และกำหนด Kick off ในวันนี้ พร้อมกันทุกอำเภอ โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทางภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน และจิตอาสา พร้อมใจกันร่วมทำความสะอาด สถานที่ราชการที่ท่องเที่ยว สถานศึกษา ศาสนสถาน สถานประกอบการ สวนสาธารณะ ถนน ลำน้ำคูคลอง ตลาด หมู่บ้านชุมชน และบ้านเรือน โดยเฉพาะในเขตชุมชนให้มีความสะอาด สวยงาม เป็นระเบียบ และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เป็นต้น สำหรับวันนี้จังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัด Kick off โครงการลพบุรีเมืองสะอาด โดยจะดำเนินการทำความสะอาด เก็บกวาดขยะ ฉีดล้างพื้นถนน ฟุตบาททางเท้า ขัดล้างป้ายบอกทางตามสถานที่ต่างๆ ตัดหญ้าริมถนน ณ บริเวณพระปรางสามยอด ถนนโดยรอบพระปรางสามยอด รวมถึงถนนด้านข้างโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย และบริเวณศาลพระกาฬ ถนนริมทางรถไฟ ตั้งแต่หน้าศาลพระกาฬ ไปถึงสถานีรถไฟ ผู้ร่วมดำเนินการประกอบด้วย นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ผู้นำหน่วยทหาร ได้แก่ มณฑลทหารบกที่ สิบสาม กรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ ศูนย์การบินทหารบก หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ศูนย์บัญชาการสงครามพิเศษ กองบินสอง ศูนย์ทหารปืนใหญ่ ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ กองพลทหารปืนใหญ่ ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี โรงพยาบาลอานันทมหิดล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และประชาชนจิตอาสา รวมทั้งสิ้น แปดร้อย ท่าน ด้านนายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี กล่าวว่าหลังจากที่ได้ตรวจเยี่ยมในพื้นที่ และได้ร่วมประชุมกับส่วนราชการ อำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ได้พบเห็น และรับฟังปัญหาความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง และความไม่สะอาดของพื้นที่ต่างๆ รวมทั้งได้รับรายงานผ่านสื่อมวลชนและประชาชนเกี่ยวกับปัญหาขยะมูลฝอย สายไฟฟ้าที่รกรุงรัง แม่น้ำลำคลอง มีวัชพืช ผักตบชวาจำนวนมาก ถนนสายต่างๆ มีหญ้าปกคลุมสองข้างทาง มีป้ายประชาสัมพันธ์งานต่างๆ ดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิต ความเป็นอยู่ของประชาชนโดยทั่วไป จึงมีนโยบายในการทำให้จังหวัดลพบุรีเป็นเมืองที่สะอาด สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยว ที่สำคัญ สถานที่ราชการ สถานศึกษา ศาสนสถาน สถานประกอบการ สวนสาธารณะ ถนน ลำน้ำ คูคลอง ตลาด หมู่บ้านชุมชน และบ้านเรือนประชาชน ต้องขอความร่วมมือทุกคน ทุกหน่วยงาน ทุกองค์กร ร่วมกันรณรงค์ทำให้เกิดความสะอาด ทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้จังหวัดลพบุรีเป็นเมืองสะอาดอย่างยั่งยืน และเพื่อให้เกิดพลังในการขับเคลื่อน โครงการลพบุรีเมืองสะอาดทุกพื้นที่ต่อไป จากนั้นนายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานปล่อยแถว กิจกรรม Kick off โครงการลพบุรีเมืองสะอาด ร่วมกันทำความสะอาดสถานที่ราชการ สถานที่ท่องเที่ยว สถานศึกษา ศาสนสถาน สถานประกอบการ สวนสาธารณะ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือสาระดีๆที่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าได้นำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับพบกันในช่วงข่าวต่อไปกับสาระดีๆเช่นเคยสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ